มีท่าใบไม้ร่วงนะครับ
ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน FV-31 ทั้ง2ลำนะครับ ต้องขออภัยที่ล่าช้าไปประมาณ2วันนะครับ เพราะว่ามีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ทางโรงงานติดตั้งมาผิดต้องแก้ไขใหม่หมดนะครับ ต้องไล่เซตแล้วก็ไล่เช็คก็คือลำนี้นะครับ ลำนี้คือการทำงานของมอเตอร์สลับกัน2แกนนะครับผมเพราะฉะนั้นบินแล้วตกแน่นอนครับผมก็เลยต้องไล่เซตใหม่ โอเคครับบวกกับว่าผมติดธุระอื่นด้วยครับก็เลยล่าช้าไป2วัน โอเคแต่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปทดสอบบินกันทั้ง2ลำนะครับตอนนี้ทำงานปกติเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับทั้งเวกเตอร์ทั้งอะไรทำงานได้ปกตินะครับ ทิศทางมอเตอร์ถูกต้อง โอเคเดี๋ยวไปลองบินกันครับ
สวัสดีครับผมเรามา first กันนะครับลำ FV-31 ลำนี้ของคุณตั้มนะครับ โอเคครับเราจะขึ้นที่โหมด 45 องศานะครับ เราจะเล่นที่ที่ไม่มีรันเวย์นะครับจริงๆขึ้นด้วยโหมดโดรนก็ได้แต่ขึ้นด้วยโหมดโดรนต้องถอยหลังก่อนนะครับเพราะว่าลมแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ โอเค ถ้าผมเชิดหน้าในโหมดนี้นะครับลำจะถอยหลังทันทีนะครับ ถ้าผมเชิดหน้านะครับเห็นไหมครับว่าลำถอยหลังผมไม่ได้ดึงถอยหลังนะครับ เพราะว่า ลมมันค่อนข้างแรงนะครับผมโอเค พอตามลมแล้วเร็วเลยนะครับ
ต้องรีบเลี้ยวเลยนะครับ
โอเคครับผมโหมดเครื่องบิน อันนี้เป็นโหมดเครื่องบินนะครับ อันนี้บินด้วยโหมดของไจโรนะครับโอ้ตามลมแล้วเร็วว่ะ เดี๋ยวออกไปถนนนะครับตอนนี้ผมอยู่ขอบสนามนะครับ โอเคครับตอนนี้จะปลดไจโรนะครับ วงสว่านนะครับ ตีลังกานะครับ มีท่าใบไม้ร่วงนะครับ โอเคครับผม เตรียมลงจอดได้นะครับ เป็น45 องศา ถอยหลังได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เปิด angle ไว้นะครับ สามารถคุมเล่นท่าได้นะครับ แต่ก็ต้องคุ้นกับเขาสักระยะหนึ่งนะครับ เอาไปแรกๆอย่าเพิ่งรีบเล่นท่านะครับ ถ้าคุ้นกับเขาแล้วก็เบิ้ลเล่นอย่างนี้ได้ครับ เนี่ยตะแคงได้หมดนะครับ โอเค ลงจอด เรียบร้อยครับผม ถ้าเกิดว่าต้องการให้เขาแท็กซี่นะครับ เราก็ต้องเปิดเป็นโหมด 90 องศาก่อนนะครับ แล้วเราจะสามารถแท็กซี่ได้เป็นเหมือนเครื่องบินนะครับ โอเค มอเตอร์จะเลี้ยวดับเลี้ยว เพื่อช่วย rudder ทำงานครับ ลำนี้อย่างที่ผมบอกครับ มันลูกเล่นมันเยอะดีครับ ระบบมันดี ราคาแรงหน่อยแต่ว่ามันคุ้มครับ คุ้มมาก โอเคครับผม เล่นได้ตามคลิปนะครับ ท่าทางต่างๆนะครับ สนุกครับผม ขึ้นได้ทุกแบบนะครับ ขึ้นแนวดิ่งก็ได้ ขึ้น 45 องศา เป็นลูกผสมระหว่างโดรนกับเครื่องบินก็ได้ หรือจะขึ้น Take off แบบเครื่องบินก็ทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่า Take off ด้วยโหมด 90 องศา รันเวย์ต้องยาวนิดนึงครับผม สำหรับพื้นที่ที่แคบๆเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นที่โหมดโดรนหรือโหมด 45 องศาครับ จะง่ายกว่า เล่นง่ายกว่า โอเคครับ ขอบคุณครับผม มาเล่น RC ครับ สวัสดีครับ แบตเตอรี่เหมือนเดิมครับ เย็นเลย ครับ โอเค ลมแรงนะครับ แต่ว่าเราจะขึ้นด้วยโหมด 45 นะครับ โอเคครับ พร้อม ลมไหมครับเห็นลมไหมครับ แรงมากนะครับผม ใจโลนะครับ ตีลังกานะครับผม โอเคครับเห็นเลยนะครับว่าลมแรงอันนี้เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็นโหมดปลด gyro ก็จริงนะครับแต่ว่าจะมี stabilize ช่วยอยู่นะครับผม มาตามลมแล้วเร็วอ่ะ โอเคครับผมลมแรงนะครับผมจะเตรียมลงจอดนะครับ ปรับเป็น45องศา45องศาแต่ว่าเราปลด angle นะครับก็ยังสามารถเล่นท่าได้นะครับ จะไม่ถูก fix angle นะครับสำหรับคนที่เล่นคล่องๆแล้วนะครับจะเลี้ยงอย่างนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าจะเป็น angle เราก็ดีดสวิตช์นี้ขึ้นเห็นไหมครับมันก็จะเป็น angle mode มันก็จะแบบเล่นแบบหน้ายกเชิดไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า gyro จะช่วยกันให้เราโอเคถอยหลังมาครับ ลมแรงนะครับอันนี้ผมไม่ได้ดึงถอยหลังนะครับแต่เครื่องบินเขาถอยหลังตามลมนะครับ โอเคลงจอดได้ครับแบตเตอรี่ต้องเป็นแบตเตอรี่ประมาณ 70 C ขึ้นไปนะครับ สักประมาณ 3,500 มิลลิแอมป์นะครับผมจะเล่นตัวนี้ได้เหมาะสมนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ถ้าเราจะแท็กซี่เราก็เปิดเป็น เวกเตอร์นะครับแล้วก็แท็กซี่กลับมาหาเรา เปิดเป็นโหมด 90 องศา จะสามารถแท็กซี่เหมือนเครื่องบินนะครับ ขึ้นจากโหมดนี้ก็ได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าขึ้นจากโหมดนี้ใช้รันเวย์นะครับผม มา test ตรงนี้ให้ก็เพราะว่าผมจะ test ระบบที่มันสามารถขึ้นในพื้นที่แคบๆได้ทั้งที่สนามข้างในกว้างนะครับผมแต่ผม test แค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันประมาณเที่ยงกว่ามันร้อนด้วยก็เลยมาอยู่ตรงโอเคครับผม เสร็จเรียบร้อย1ลำนะครับ ลำของพี่พเดชนะครับลำนี้ส่วนอันนี้ลำของคุณตั้มเดี๋ยวจะ first ลำต่อไปนะครับ เรามาดูแบตเตอรี่กันนะครับ ไม่มีอาการร้อนเลยนะครับผมจับได้สบายครับ เพราะว่าแบตเตอรี่อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ควรใช้ 70C ขึ้นไป แล้วควรใช้แบตเตอรี่ที่เป็น C แท้นะครับ ตัวนี้ 75C นะครับผมของ JH นะครับ อันนี้คือแบต ที่ผม test แล้วนะครับว่า C ค่า CD นะครับนี่ครับไม่ร้อนเลย นะครับ แบตทรง 3,500 นะครับผม ก็คือแบตเนี้ย match กับลำนี้เลยนะครับ โอเค